เทคนิคการบริหารสภาพคล่องของธุรกิจ SME ในภาวะที่เศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นนี้ เชื่อว่าหลายธุรกิจอาจประสบปัญหาด้านรายได้ โดยเฉพาะจากการลดลงของยอดขายสินค้าหรือผู้ใช้บริการ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเป็นผลกระทบจากการชะลอตัวของธุรกิจระดับมหภาค หรือระดับประเทศที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของธุรกิจ ดังนั้นผู้ประกอบการจึงควรหันมาให้น้ำหนักในการควบคุมตัวแปรอื่นๆที่สามารถทำได้ เพื่อให้สามารถประคับประคองผลกำไรหรือลดโอกาสเกิดผลขาดทุนให้ต่ำที่สุด โดยการบริหารค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลง รวมถึงบริหารสภาพคล่องทางธุรกิจให้อยู่ในระดับที่เพียงพอและเหมาะสม โดยทั่วไปแล้วสภาพคล่องมักหมายความรวมถึงเงินสดหรือสินทรัพย์ที่แปลงเป็นเงินสดได้รวดเร็ว ซึ่งเป็นผลต่างระหว่างกระแสเงินสดไหลเข้าหรือ cash inflow และกระแสเงินสดไหลออกหรือ cash outflow ของธุรกิจ หลักการของการบริหารสภาพคล่องที่ดีก็คือ การบริหารเงินสดหรือสินทรัพย์ที่แปลงเป็นเงินสดได้เร็ว ให้อยู่ในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการของธุรกิจ ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ขณะเดียวกันก็ต้องสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนจากสภาพคล่องส่วนที่เกินจากความต้องการใช้ของธุรกิจได้ในระดับสูงสุด ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่ธุรกิจยอมรับได้ แนวทางการจัดการและแก้ปัญหาสภาพคล่อง เพื่อป้องกันภาวะขาดสภาพคล่องทางธุรกิจ ผู้ประกอบการควรติดตามและวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของกระแสรายรับ และรายจ่ายอย่างใกล้ชิด โดยเปรียบเทียบกับข้อมูลในอดีต หรือกับกิจการอื่นๆที่อยู่ในธุรกิจประเภทเดียวกัน เพื่อหาแนวทางการจัดการและแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม สำหรับธุรกิจที่กำลังประสบปัญหาสภาพคล่องอยู่ คือเงินสดของกิจการมีน้อยเกินไป ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ ผู้ประกอบการต้องหาเงินสดเพิ่มเติม ซึ่งอาจสามารถแก้ไขได้ด้วยการบริหารเงินทุนหมุนเวียน ทางด้านทรัพย์สินและหนี้สินดังต่อไปนี้ หลักทรัพย์ที่ซื้อขายในตลาด ควรขายเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสด สำหรับลูกหนี้ทางการค้า ควรเร่งรัดการเก็บหนี้ เข้มงวดการเก็บเงินจากลูกหนี้มากขึ้น ลดระยะเวลาการชำระเงิน และให้ส่วนลดเงินสด สำหรับสินค้าคงคลัง ควรขายสินค้าคงคลัง และชะลอการสะสมสินค้าคงคลัง ทรัพย์สินหมุนเวียนอื่นๆ ควรขายสินทรัพย์อื่นๆ สำหรับหนี้สินหมุนเวียน ในส่วนของเงินเบิกเกินบัญชีและเงินกู้ยืมระยะสั้น ควรชะลอการจ่ายเงิน และกู้ยืมเงินเพิ่มเติม สำหรับเจ้าหนี้การค้า ควรยืดระยะเวลาการชำระเงิน หนี้สินหมุนเวียนอื่นๆ ควรชะลอหรือยืดการชำระเงินออกไป ส่วนธุรกิจที่ยังไม่ประสบปัญหาสภาพคล่อง เราก็ยังมีแนวทางการป้องกันปัญหาสภาพคล่องตั้งแต่เนิ่นๆมาฝากกัน ติดตามกันต่อในคราวหน้านะครับ